เดี๋ยวรอแม่กวางกับพ่ออุ้มกลับมาเดี๋ยวดูกัน
อิมพี่เพชรยังมาเล่นเลย เอาอีหยังพี่เพชรเล่นแล้วเมื่อกี้ พี่เพชรยังบ่เล่นแล้วคุณเล่นแล้วพี่เพชรเล่นก็ต้องตาฉันตัวเราเมื่อกี้พี่เพชรไม่เล่นก็ต้องตาฉันไหม
คิดเอาตา
ฉันนะเราตาฉันนะอุ้มเมื่อกี้มาโกงสิเออมาเล่นแล้วมาเล่นแล้วมาเล่นไม่ต้องเล่น
ตาฉันก็ได้
เช็คไมค์ก่อน อ๋อ ไมค์ดังแล้วนะครับ
น่ารักอ่ะ
อุ้มยิ้มอุ้มยิ้มมานี่เร็วมานี่
จะ
อืมพี่เพชรมีแผนมานำเสนอวันนี้พี่เพชรมีแผนมานำเสนอ
แผนอีหยังอีกแล้วจ้ะ
แค่นี้ยังจ้ะ
แผนแกล้งอีพ่อกับอีแม่
วิอีหลีจ้ะ
แกล้งแกล้งอีหยังจ้ะ
แกล้งเฮ็ดทีวีแตก
ฮะทีวีแตกเลยเด้
พี่เพชรทีวีมันแพงดีเดี๋ยวอุ้มอิมกับบ่มีทีวีเบิ่ง YouTube
บ่แม่นบ่ได้เฮ็ดแตกอีหลี นี่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่ถ้าเบิ่งเด้อ นี
อืม่ไม่จังไหนจ้ะ
รอแป๊บรอแป๊บ
แผนพี่เพชรถ่ายคลิปน้ำสิจ้ะ
ไทยแล้วเนาะนี่
อ๋อ
อ๋อ
นี
เป็น YouTube อ๋อ
่
เป็นภาพลวงตา
มันเป็นภาพลวงตา มันบ่ได้แตกอีหลี
อ๋อ
แล้วก็มีเสียงพร้อม
สุดสุดยอดอีหลีจ้ะ เปิด
นี่
เลยอ๋อ
อ๋อ
โอ้ยเขียนลำโพงน้ำจ้ะ
มีกล้องแอบถ่ายด้วย
โอ้
มีกล้องวงจรปิดด้วย
พี่เพชรนี่รอบคอบอีหลีจ้ะ
มันสิเนียนดิจ้ะ
เนียนเนียนเนียน
เอ้าแล้วพี่เพชรจะเฮ็ดเป็นแผนแบบใดล่ะจ๊ะ
อืมเขาก็สิหยอกกันแล้วเขาก็พิษก็นี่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 เขามีหิน นี่คุณผู้ชมเขามีหิน เอาอันดับแรกเขาสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
โอเคจ้ะ
โอเค เดี๋ยวเวียสิบอกแผนหนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้า
สวัสดีจ้าคุณผู้ชม น้องอิมจ้า
พี่เพชรครับ
คุณผู้ชมจ้าก็คือว่ามื้อนี้พี่เพชรกับมีแผนแกงอีพ่ออีแม่เด้อจ้า
แม่นแล้วจ้า
นั่นก็คือแผน
แผนเฮ็ดทีวีแตกจ้า
นี่จ้าแต่ว่าบ่ได้ให้แตกอีหลีเด้อจ้าเป็นภาพลวงตาจ้า
แมน
แต่ก็มีเสียงเสียงตอนลำโพงน้ำจ้าสุดยอด
พี่เพชร แม่นแล้วจ้าแล้วก็มีกล้องซ่อนไว้นำเด้อจ้า
แม่จ้านี่จ้ากล้องเฮาก็เสียบเอาไปแอบนั่นล่ะจ้า
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดนำเด้อจ้าแผนเป็นจังไดจ้าพี่เพชร
แม่จ้า
แผนก็คือเฮามีหิน
อืม
เฮากะสิมาแกล้งเล่นบักเก็บ แล้วก็
หืมเล่น
แกล้งแบบโยนใส่กันผิดกันแล้วก็โยนใส่กัน
อ๋อ
อ๋อแล้วก็โยนถึงทีวีมัน
ป๋า
อ่า
บ่จ้า
เป็นไดเป็น
อ๋อ
โอ้ยสุดยอดจ้าพี่เพชรสุดยอดเลย
ได
แผนเราต้องสำเร็จแท้จ้า
คุณผู้ชมก็คือว่าตอนนี้พ่ออุ้มกับแม่กวางบ่อยู่แล้วจ้ะพากันไปถิ่มขยะเนาะ
แม่จะเอาขยะไปทิ้งด้วยจ้ะ
อืม
แม่นเฮาก็เลย
ยืนซื้อพี่เพชรก็อยากเฮ็ดแกง
ซี อี โอ ไม่อยู่เรายึดช่องนะครับเราจะแกล้ง ซี อี โอ ครับผม <laughs> เอาเป็นว่าสิเป็นจังไดพี่เพชรกะสิรอติดตามนะจ๊ะพี่สิเอากล้องไปซ่อนแอบก่อน
แม่จากกระสันเฮาเริ่มสอนกล่องกันเลยจ้ะจ้ะเฮาก็สิ
เริ่มแผนครับ
หาอีพ่ออีแม่ไปไป
เดี๋ยวรอแม่กวางกับพ่ออุ้มกลับมาเดี๋ยวดูกัน อืมก็แม่ก็มาแล้วเสียงรถมาแล้วน้ำเพชร
เอ้ยบ่ได้ตั้งแต่แรก เออบ่ได้เตาเตาเตา
มาแล้วถ้ากันนี้หยัง
อีแม่มามาเล่นมาเก็บน้ำมาจ้ะ
โอ้ยเรียนโหลดแม่ปวดฉี่แห้งเลยแม่ไปฉี่ก่อน
อีพ่อ อีพ่อมาแล้วเด็กจ้ะ
ข้างเลยยัง
เล่นมาเก็บจ้ะอ่ะอิม อิมตาคน พี่เพชรส่วน ตามพี่เพชรจ้ะตามพี่เพชรพี่เพชร
เย้
เย่ตาอิม อิมพี่เพชรยังมาเล่นเลย เอาอีหยังพี่เพชรเล่นแล้วเมื่อกี้ พี่เพชรยังบ่เล่นแล้วคุณเล่นแล้วพี่เพชรเล่นก็ต้องตาฉันตัวเดาเมื่อกี้พี่เพชรไม่เล่นก็ต้องตาฉันไม่ ขี้เดาตาฉันนะเดาตาฉันนะอุ้มตาฉันไม่ละสี่เออมาเล่นแล้วมาเล่นแล้วมาเล่นไม่ต้องเล่น
ยากกันนะเข้าเรียน
มีเรื่องสิบอก
ยังเหยียบ
มาเบิ่งกันโลด
โทรศัพท์แตก
ดึกยินใส่กันแล้วหันนี้
ผู้ใดผู้ใด
อิม อุ้มกระดึกขี้เดา
พ่อบอกแล้วอย่าไปเล่นในเฮียนว่ะ แม่กวาง แม่กวาง อยากได้โทรทัศน์ไหมวะ
เป็นยัง
โทรทัศน์แตกไหม
เอา คือเฮ็ดแบบนี้ลูก มึงบอกว่าโทรทัศน์มันอะไรจักบาท
ผู้ใดตัว
ผู้ใดแกล้งอีพ่ออีแม่
พี่เพชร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 
ผู้เชียร์
พี่เพชร
บ่เกี่ยวเด้อ โอ้มีการสร้างกล้อง
จิตเดาเนาะโอ้
วันนี้ได้แล้วคลิปหนึ่งคุณผู้ชมจ้านี่จ้ากะ เอ่อแกล้งกะสำเร็จอยู่ด้วยจ้ะนี่จ้ะแกล้งได้อยู่ด้วยจ้ะเห็นไหมอีแม่น่าจ้ะ
ตัวไอ้พ่อไม่ได้หรอก
พี่เพชรว่ายังมาจัน พี่เพชรเป็นคนเริ่มแผนเลย
ก็คือมาเฮากะอยากแกล้งกันในครอบครัวแม่จ้า
แม่จ้ะ
ท่านท่านผู้ชมนี่มักกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แม่นจ้ะคันคุณผู้ชมอยากให้แกล้งจังใดหรือแกล้งผู้ใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยจ้าแม่นแล้วจ้า
คอมเมนต์นะจ้า
สำหรับมื้อนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อจ้า
แตกอีกแล้ว
แตกอีหลีจ้ะ มื้อนี้สู้เฮาทั้งเบิดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยแม่อยากอาย